สำบายดีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้มาเว้าจาครับผม เห็นบางคนว่าอยู่บ้านผมนี่นะ ปีหน้าก็สิมีการเลือกตั้งพ่อหลวงหรือว่าผู้ใหญ่บ้านใหม่เนาะ ว่าครบวาระเพิ่น 60 ปีละ ก็สิมีการเลือกตั้งใหม่ ทีนี้หลายคนถามผมว่า เจ้าคือบ่ลงแหน่ พ่อหลวงนี่นะ คือบ่ลงผู้ใหญ่บ้านแหน่ ว่าซั่นเนาะ เจ้าคือทรงคืออยู่ ว่าซั่นเนาะ ก็หลายคนสนับสนุนเด้ แต่ว่าผมบ่มักแหมพี่น้อง มันหลายเรื่องหลายราวเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นนี่นะ ผมต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวหลายกว่า การที่ไปเล่นการเมืองท้องถิ่นนี่มันต้องมีเวลา แน่นอนล่ะ เฮาสิเสียเวลาส่วนตัวไปหลาย แล้วก็สิมีแต่เวลาส่วนรวม แล้วก็มีแต่งานประชอกประชุม มีแต่งานอันนี้แหม <coughs> งานสาธารณะนะ ที่เฮาต้องไปอยู่ประจำ แล้วก็มันสิเฮ็ดให้เฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดงานฮั้วงานสวนที่เฮามักอยู่ปานใดนะ ผมก็เลยบ่สนใจปานใดนะ หลายคนก็ถามผมอยู่ดอกว่า เห็นเจ้าคือมีแนวคิดอยู่ แต่ว่าผมก็มีแนวคิดที่อยากให้บ้านเมืองมันดีขึ้นอยู่เด้พี่น้อง เราต้องการเปลี่ยนแปลงอิหยังหลายอย่าง แต่ว่ามันเฮ็ดยากนะ การเมืองเดี๋ยวนี้มันเป็นการเมืองเลือกข้างนะ แม้สิเล่นการเมืองท้องถิ่นก็สิต้องเลือกแหม ต้องอยู่ขั้วกับพวกที่มีอำนาจหลายๆ พวกที่เป็นการเมืองระดับประเทศนะ ถ้าบ่อยู่ก็อยู่ยาก ถ้าเลียแข้งเลียขาเขาบ่เป็นก็อยู่ยากนะ ต้องอยู่ให้เป็น ทีนี้ผมอยากเว้าเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ผมเคยเว้ามาตลอดว่าผมอยากให้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน กำนันนี่มีวาระแค่จำกัดแหน่ บ่แม่นว่าสิเป็นได้จนถึงอายุ 60 ปี ผมว่ามันเฮ็ดให้บ้านเมืองบ่พัฒนาไปไส ความกระตือรือร้นในการทำงานมันสิน้อยลง อยากให้มีวาระแค่ 4 ปี หรือ 5 ปี 6 ปี 4 ถึง 6 ปีเนี่ยก็ได้ สิเป็น 4 ปีหรือ 6 ปีนี่ก็ได้นะ คันบ่ดีก็ให้ไทบ้านเลือกใหม่เนาะ เพราะว่าเป็นหยังว่าติ โอ้ บ้านผมอยู่บุรีรัมย์เนาะ ผู้ใหญ่บ้านอายุ 30 กว่าๆ นี่นะ <laughs> 32 33 นี่นะ พี่น้องว่าเพิ่นสิฮอด 60 ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่เกือบ 30 ปีนั่นนะ มันโดนโพดนะ คนที่อยู่ในตำแหน่งโดนๆ นี่นะ บางเทื่อแล้วมันสิบ่ค่อยมีความกระตือรือร้นเด้ เพราะว่าจั่งใดมันก็อยู่ไปเรื่อยๆ นะ บ่ต้องสร้างผลงานหยังหลายก็ได้ บ่ต้องกระตือรือร้น บ่ต้องแล่นเอานั่นเอานี่มาใส่หมู่บ้านปานใดก็ได้ ก็อยู่ได้ แต่ว่าคันมันมีวาระเนี่ย มีวาระ 4 ปี 6 ปีนี่มันต้องสร้างผลงาน แม่นบ่ มันต้องกระตือรือร้นในการที่สิพัฒนาท้องถิ่นให้มันดีขึ้น สิพัฒนาความเป็นอยู่ สิเอานั่นเอานี่มาใส่หมู่บ้าน แต่ว่าถ้าเป็นโดนแล้วก็อย่างที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ มันสิบ่ค่อยเฮ็ดหยังแหม แล้วก็แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ไปประชอกประชุม เรื่องบ้านการเมืองก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นดีนำบ่ว่าตำแหน่งการเมืองท้องถิ่น บ่ว่าสิเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ตำแหน่งกำนันนี่ มันควรมีวาระอยู่แค่ 4 ปีหรือ 6 ปี เพื่อให้ไทบ้านได้เลือกคนใหม่ ถ้าคนนั้นเฮ็ดงานบ่ดีจั่งซี้นะ เฮาไทบ้านก็มีสิทธิ์ที่สิไปเลือกเอาคนใหม่ได้ เอาคนที่เขาพร้อมที่สิเป็น และเขามีเวลา เขามีความสามารถ แล้วเขาอยากพัฒนาท้องถิ่นนี่ ผมว่ามีอยู่นะ แต่ว่าบางเทื่อแล้วก็คนดีๆ คนที่มีความสามารถนี่ ก็บ่ค่อยอยากเข้ามาเล่นการเมืองเด้ เพราะว่ามันจั่งใดการเมืองนี่มันเป็นเรื่องจั่งใดบุนะ เฮ็ดดีก็เสมอตัว เฮ็ดชั่วนี่ถูกด่า ถูกนั่นถูกนี่นะ แล้วก็มันผูกโยงไปถึงการเมืองระดับชาตินะ เดี๋ยวนี้นะ คันบ่เข้ากับเขา คันบ่อยู่กับเขา คันบ่เอื้อประโยชน์ให้เขานี่ มันก็สิอยู่ยากนะ ผมนี่เบื่อเบื่อการเมืองไทย แล้วก็ระบบข้าราชการไทยนี่ มันเป็นอิหยังที่ใหญ่โต ผู้คนหลายแต่บ่มีประสิทธิภาพแหม อันใดอันใดก็ต้องแทนที่สิอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ไปติดต่อหน่วยงานนี่ก็บอกไปหน่วยงานนั้น ไปหน่วยงานนั้นก็บอกมาหน่วยงานนี่ คือบ่ประสานกัน บางทีเอกสารหลายๆ อย่างนี่ก็ต้องให้เฮาเอาไป จักสิเฮ็ดสมาร์ทการ์ดไว้เฮ็ดหยัง ผมว่า สมาร์ทการ์ดที่เฮ็ดไว้นี่ มันน่าสิออนไลน์ มันน่าสิเชื่อมโยงกันได้เบิดแล้ว เป็นหยังต้องใช้สำเนา เดี๋ยวก็เอาเอกสารนั่น เอาเอกสารนี่ สำเนานั่น สำเนานี่อยู่ เสียเวลา เสียงบประมาณ ประชาชนก็ต้องไปถ่ายเอกสารเพิ่ม หน่วยงานราชการยังต้องไปเสียเวลา เสียงบประมาณในการจัดเก็บข้อมูล จัดแฟ้ม จัดเก็บพวกเอกสารหมู่นี้อีกนะ ผมว่า แล้วก็เสียเวลาอีกนะ ผมว่าระบบราชการไทยนี่ควรปรับปรุงอย่างหลายเลย คนหลายเกิน คนหลายเกินงานนะ ควรลดข้าราชการให้น้อยลง แล้วก็เฮ็ดงานให้มีประสิทธิภาพหลายขึ้น ใช้เทคโนโลยีช่วยหลายขึ้น แล้วก็เฮ็ดงานเอาใจประชาชนแหน่ ให้มันรวดมันเร็ว ให้มันอิหยัง ผู้ใดอยากไปติดต่อหน่วยงานราชการแหน่แหม บัดนี้ไปก็มีผู้ใดอยากไป มันเสียเวลา มันอันนั้นอันนี้ เพิ่นก็อาจสิมองว่าดีเนาะ ประชาชนบ่อยากไปติดต่อ ถ้าเพิ่นเฮ็ดงานช้าเนี่ยนะ เพิ่นอาจสิมองว่าดี แต่ประเทศชาติมันเสียเด้พี่น้อง บ้านเมืองเฮามันผัดเสียเรื่องหมู่นี้นะ อยากฝากไปเนาะ ถึงผู้ใดผู้หลักผู้ใหญ่ล่ะ ผมว่าคนอยากสิเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้มันหลายอยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดยากยากนะ ระบบราชการไทยนี่มันเป็นระบบใหญ่อยู่พอสมควร ที่มันเปลี่ยนแปลงยาก แม่นแล้ว บางคนก็ว่าเป็นข้าราชการ แม่นแล้ว เจ้าบ่ได้เป็นข้าราชการ เจ้าบ่ฮู้ดอก ข้อยเฮ็ดอิหยังแหน่ เจ้าก็แอนตี้ข้าราชการหลาย เจ้าบ่ฮู้ดอก เพิ่นเว้าไปพุ้นนะ แต่ว่าผมนี่ยังบ่เคยคิดสิอยากเข้าไปเป็นราชการเลยนะ แม้สิจ้างให้เป็นก็ยังบ่อยากเป็นนั่นนะ ผมเบื่อหน่ายนะ ผมเลียแข้งเลียขาบ่เป็น ผมประจบสอพอบ่เป็นนั่นนะ ผมบ่มักแหม ระบบราชการนี่เป็นอิหยังที่ซังแหม พ่อแม่มันอยากให้ลูกเป็นเจ้าเป็นนายนี่ เจ้านายในที่นี้ก็คือข้าราชการนั่นล่ะนะ พ่อแม่สิได้พึ่งพาอาศัย คนไทยคิดแต่แบบนั้น แล้วก็ใช้ระบบเส้นสาย ใช้ตำแหน่งในข้าราชการนี่แหละ หากินเศษเล็กเศษน้อย เป็นเจ้าเป็นนายว่าซั่นเนาะ แต่ผมผัดบ่มัก ผมเบื่อ ผมมักอิหยังที่มันอิสระ มันได้ใช้ในชีวิตที่เราต้องการหลายกว่า ฉะนั้นหลายคนจึงมาถามว่า โอ้ย คือบ่ลงพ่อหลวงซะ คือบ่ลงผู้ใหญ่บ้านแหน่ ว่าซั่น บ่เอาพี่น้อง เบื่อ เบื่อการเมือง เบื่ออิหยังหลายๆ อย่าง แต่ว่าถ้าถึงเวลาถึงโอกาสอีหลีเนี่ย อาจสิเข้าไปอยู่ อยากซ่อยพัฒนาอิหยังหลายๆ อย่าง อยากเอาความรู้ไปซ่อยผลักดันให้ท้องถิ่นเกิดการพัฒนาหลายๆ อย่างอยู่ เพราะว่าเฮาก็เรียนมาหลาย เฮาศึกษามาหลายอย่างหลายแนว ผมก็ว่าความรู้มันสิใช้เป็นประโยชน์ได้อยู่ แต่ตอนนี้อยากเฮ็ดงานเจ้าของหลายกว่า การเมืองยังเป็นเรื่องที่ยังน่าเบื่อหน่ายอยู่ ผมว่าบางคนว่า เอ้า ถ้าเจ้าบ่เข้าไปเปลี่ยนแปลง มันสิเปลี่ยนแปลงได้อยู่บ่ ว่าซั่น อยากเข้าไปอยู่พี่น้อง แต่ <laughs> มันก็เสียเวลาส่วนตัวไปหลายนะ ช่วงนี้อยากใช้เวลาส่วนตัวอยู่กับครอบครัว สร้างสาฮั้วสวนก่อนให้มันเรียบร้อย ถ้าการเมืองมันเข้าร่องเข้ารอยแล้ว ผมว่ามันไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะ คันอยากไปเฮ็ดเรื่องนี้อีหลีนะ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเด้หลายคนเห็นว่าจั่งใด เกี่ยวกับการเมืองทั้งท้องถิ่นทั้งการเมืองระดับชาติล่ะ พี่น้องเห็นว่าจั่งใด เดี๋ยวนี้อยู่ทางอีสานนี่ โอ้ เล่นการเมืองท้องถิ่นกันใช้แต่เงิน เงินหลาย ลงเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งเบิดกันหลายแสน 5-6 แสน 7 แสน 8 แสน บางคนเบิดเป็นล้านนะ บางคนบ่ได้ก็เป็นหนี้เป็นสิน โอ้ จักสิลงอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ จักสิใช้เงินอิหยังคักแท้ ผมว่าใช้ความดีดีกว่า คนที่เลือก ผมว่าก็ต้องเปลี่ยนแนวความคิดใหม่นะ อย่าสักแต่ว่าเลือกแต่คนที่เขาให้เงินเนาะ เลือกที่คุณงามความดีเขา เลือกที่คนเขามีความสามารถเนี่ย เขาสิมาพัฒนาท้องถิ่นเจ้าของอะนะ อย่าไปเลือกที่โตเงินหลายเนาะ ต้องเปลี่ยนแปลงเลย ผมว่าต้องมีทัศนคติใหม่เกี่ยวกับการเมือง บ่แม่นว่าเงินบ่มากาบ่เป็นจั่งซั้น เลิกซะ ผมว่าแบบนี้นะ บ่ดีดอกเนาะ